สวัสดีครับ มาดูเจ้แต๋วกันนะครับทุกคน มาตรวจเจ้แต๋ว ครับ นี่หนึ่งสิงหานะครับ อันนี้สิบหก สคนะครับ ดูตรงนี้นะ ดูให้ดีนะครับ งวดที่แล้วไม่เข้านะครับ ตรงนี้นะ งวดที่แล้ว แต่ พ่อปู่ เข้านะครับ เข้าแปดแล้วก็ศูนย์นะครับ ส่วนเศรษฐีพันล้านหลุดนะครับผม หลุดไปสองงวดแล้วนะ ตรงนี้ตรงนี้จับคู่ไม่เข้านะครับทุกคน เลขเด่น พ่อศิวะมหาโยคีเข้านะครับ เห็นวันนี้เด้อ แคปหน้าจอไปเด้อ ต่อข้างล่าง ดูตรงนี้นะครับ นี่วันที่หนึ่งนะ เทียบให้เห็น วันที่แล้วไม่เข้าเนาะ เจ๊หวยหลุดไปสองงวดแล้วนะครับทุกคนนะ คุณเห็นงวดที่แล้วเข้าสองเห็น วันนี้ให้เจ็ดมานะ เจ๊หวยเจ๊หวย ได้เข้ามาสองงวดแล้วนะครับทุกคนนะ ถ้าหลุดอีกงวดหนึ่งนี่จบแล้วนะเจ๊หวยนะ นี่ แปด ห้า สอง ห้าศูนย์ ตรงนี้ยังเดินดีนะครับ ฟันธงศึกล่างแต่เข้าบนตลอดนะครับทุกคนนะ เม็ดเดียวแปดก็เข้านะงวดที่แล้วนะ เมื่อก่อนนี่เอสจะเอาฟันธงศึกล่าง ไปจับคู่กับเจ๊หวยนะ แต่ทีนี้เจ๊หวยไอ้อันนี้ชอบเข้าบนเนี่ย อันนี้ยังไม่หลุดนะครับทุกคนนะ สองสามหกเนี่ยวันนี้หนึ่งห้าเจ็ดนะ วันนี้ให้มาหนึ่งห้าเจ็ดอ่ะ เนี่ย แคปหน้าจอ ปกติเอสจะเอาอันนี้ขึ้นชนอันนี้ แต่อันนี้มันยังไม่หลุดเลยนะ วันนี้หนึ่งห้าเจ็ดต้องมาหนึ่งตัวนะครับทุกคนนะ แปด ห้าสอง ห้าศูนย์ สามไม่มานะครับงวดที่แล้ว เก้าเด่นหนึ่งไม่มานะครับ รวยแน่นอนเด่นเก้าไม่มีนะครับงวดที่แล้ว อ่า แล้วก็ นี่ไม่เข้านะครับป้องกันตัวเกิดนี่ก็ไม่เข้านะหลุดไปแล้วนะ อ่าอันนี้วันนี้ ไอ้ที่รอก็แคปหน้าจอไปนะ สิบหน่วยต้องมีอันนี้นะครับหนึ่งห้าเจ็ดนะครับทุกคนนะ เน้นไปเลยนะอ่า ต้องมีหนึ่งห้าเจ็ดต้องมาหนึ่งตัวนะ สำหรับข้างล่าง เลขเจ็ดดับข้างล่างนะครับ เลขเจ็ดดับข้างล่างนะ มาจากขึ้นบน หนึ่งห้า แล้วก็มีเพียงแค่นี้นะครับทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ